สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ วันนี้ไนท์ก็มาแชร์ประสบการณ์นะมีอยู่ คอมเมนต์หนึ่งเนาะอยากจะให้ไนท์มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเรียนผู้ช่วยพยาบาลที่ประเทศสวีเดนนะครับเพื่อนๆค่ะวันนี้ไนท์ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับประสบการณ์การเรียนผู้ช่วยพยาบาลที่สวีเดนนะคะ ก่อนอื่นคือแต่ละ kommun ก็อาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าหลักสูตรก็น่าจะคล้ายๆกันเนาะ อ่าคือไนท์เนี่ยได้เริ่มเรียนอ่ะที่จริงแล้วเนี่ยคือหลักสูตรการอ่าผู้ช่วยพยาบาลคือเขาเรียกอะไร อ่าศึกษาผู้ใหญ่นะ vuxen นะศึกษาศึกษาผู้ใหญ่นะเขาเขาจะมีแบบว่าคอร์สหนึ่งปีครึ่งนะหรือว่าสามเทอมนั่นเองนะถ้าเป็นอ่ะของอ่า gymnasium หรือว่ามัธยมของอ่าของเด็กเนี่ยคือมันจะสามปีเนาะแต่คือศึกษาผู้ใหญ่เนี่ยคือที่ไนท์เรียนเนี่ยจะปีหนึ่งปีครึ่งก็จะแบ่งเป็นสามเทอมเนาะสามเทอมเนาะ อ่าแล้วก็หลักสูตรก็จะรวมอ่า อ่าภาษาสวีเดนอ่า ของมัธยมด้วยก็คือ Svenska ett นั่นเองนะแล้วก็สังคมนะวิชาสังคมในอ่าอ่าอ่าเขาเรียกอะไรอ่ามัธยมปลายด้วยนะคือมีสองวิชาที่เขารวมอยู่ในหลักสูตรนี้ด้วยนะผู้ช่วยพยาบาลเนาะคือของไนท์คือเริ่มแรกเนี่ยของไนท์คือที่ kommun ของไนท์ได้เปิดเกี่ยวกับอ่าเขาเรียกอะไรล่ะ Förberedande vårdutbildning ก็คือเหมือนกับเตรียมความพร้อมที่จะไปศึกษาในอ่าอ่าในของ vård och omsorg นั่นเองคือพูดง่ายๆคือของนายที่กำลังเรียนอยู่ เอส เอฟ อี นะคือในทาง kommun อ่ะคือเขาจะมีการเปิดสอนคนที่เรียน เอส เอฟ อี อ่าคลาส C กับ D เนี่ยคือสามารถเรียนเรียนเรียนอ่า Förberedande vård ก็คือเรียนสี่วิชาในหลักสูตรของ vård คือเทอมหนึ่งนั่นเองนะเทอมหนึ่งเนาะคือทีนี้นายนายก็คือที่จริงแล้วคือนายก็ได้จบนะจบ เอส เอฟ อี เรียบร้อยแล้วแหละคือนายก็แต่นายก็ได้ไปเรียนในหลักสูตรนี้นะคือนายก็อ่าอ่าเพราะว่าคือเขาต้อง คือตามอ่าตามปกติคือเขาจะต้องอ่าจบ grund svenska grund ก่อนนะถึงจะไปเรียนต่อได้นะคือของนายคือยังไม่ได้จบอ่า svenska grund นะก็เลยแบบว่าคือต้องเรียนของหลักสูตรนี้ไปก่อนเนาะก็คือหลักสูตรนี้ของนายเรียนหนึ่งปีนะอ่าก็คือพูดง่ายๆคือเป็นอ่า อ่าเทอมหนึ่งของ vård คือเอาเอาแบบง่ายๆนะคือแต่ว่าปกติคือมันจะหนึ่งเทอมนี่คือประมาณหกเดือนนะคือแต่ของนายคือแต่ในหลักสูตรนี้คืออยู่ในหนึ่งปีนะหนึ่งปี หนึ่งปีนะพูดถึงก็หนึ่งปีนะแต่แค่สี่วิชานะอ่าสี่วิชาของ vård นะแล้วก็บวกกับ เอส เอฟ อี ด้วยแต่ของนายคือบวกกับ grund เนาะ ก็เลยแบบว่าคือหนึ่งปีก็คือนายก็จบนะนายก็จบคือต่อจากนั้นคือนายก็ต้องมาเก็บอีกหนึ่งวิชาก็คืออ่าเพราะว่าปกติคือแต่ละเทอมเนี่ยมันจะมีห้าวิชานะของหลักสูตรของ vård och omsorg นะมันจะมีห้าวิชาต่อหนึ่งเทอมก็คือสามเทอมก็สิบห้าวิชานั่นเองเนาะก็คือนายก็ต้องมาเก็บอีกหนึ่งวิชานะเพราะนายก็คือไม่ได้เรียนนะนายเรียนแค่สี่วิชาในในเทอมหนึ่งของ vård นะนายก็มาต้องมาเก็บนะพอจบเสร็จก็ คือนายก็มาต่อของสาย vård เนาะคือทีนี้นายก็มันต่ออ่ามาเก็บอีกหนึ่งวิชานั่นเองเนาะทีนี้ก็เก็บหนึ่งวิชาเสร็จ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 สรรพก็คือนายก็จบอ่า grund พอดีก็เลยแบบว่าเออเออพอพอเหมาะพอเจาะคือ ทีนี้นายก็ได้เริ่มเทอมสองนะเทอมสองเหมือนกับคนอื่นเขานะคืออีกห้าวิชาตอนนี้คือนายก็ได้อ่าอยู่ในเทอมสองของผู้ช่วยพยาบาลนะเทอมสอง อ่าคือห้าวิชานะห้าวิชานะทีนี้ก็คืออ่ามันจะอ่าทั้งทั้งทั้งสองเทอมเนี่ยคือมันจะรวมกับอ่าเขาเรียกอะไรล่ะฝึกงานนะฝึกงานคือเทอมแรกก็จะไปฝึกงานที่บ้านพักคนชราเนาะแล้วก็เทอมที่สองนี่เกี่ยวกับเพราะอ่าเกี่ยวกับคนที่พิการทางสมองนู่นนี่นั่นนะออทิสติกนู่นนี่นั่นนะเพราะว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับ funktionsnedsättning ไงคือเขาจะไปเน้นในจุดนั้นเนาะคือแต่แต่ละเทอมแต่ละ kommun นี่น่าจะเรียนเหมือนกันไหมหนังสือน่าจะ ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจแต่มันก็คือหลักสูตรนี้นะหลักสูตรนี้ก็เพราะมันเป็นของ Skolverket นะก็คือแบบว่าหลักสูตรของผู้ช่วยพยาบาลนะนั่นเองนะก็คือมีมีเรียนสิบห้าวิชานะสิบห้าวิชา แล้วก็เทอมสามเนี่ยส่วนมากเทอมสามก็จะมี มีห้าวิชาของ vård แล้วก็ของไนท์นะของไนท์แต่ว่าแต่ละคนคือบางทีก็บางคนก็ก็ได้เรียนไปก่อนแล้วนะคือ Svenska ett แล้วก็อ่า อ่า Samhällskunskap ett นะก็คือของศึกษาอ่าของ gymnasiet ก็คือมัธยมปลายนั่นเองนะคือต้องเก็บด้วยเพราะว่าถ้าเราไม่เก็บเนี่ยเราจะไม่ได้ใบประกาศนียบัตรหรือว่า diplom นะคือมันจะไม่ได้นะคือแต่คือถ้าเราเรียนจบแล้วอ่ะเราเรียนจบแล้วแต่เรายังไม่เก็บสองวิชานี้คือแบบว่าคือเราต้องมาต่อนะถ้าเราอยากได้ diplom นะพูดง่ายๆคือ diplom ก็คือใบประกาศนียบัตรนะแต่คือถ้าเราไม่ถ้าเราไม่อยากเรียนคือแต่เราก็มีแบบว่าใบเกรดใบเกรดปกติแต่ถ้าจะไปหางานบางทีก็เขาเรียกหัวหน้างานหรือว่าเชอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ boss นะ chef นะก็คือเขาก็อยากจะมีแบบว่าใบประกาศนียบัตรนะคือดังนั้นก็ต้องแบบว่าเรียนเรียนภาษาสเวนภาษาสวีเดนแล้วก็สังคมของเขาให้จบด้วยนะมันก็ ingår ก็คือรวมอยู่ในอ่ะหลักสูตรนั่นเองเนาะอันนี้คือคร่าวๆนะคร่าวๆแต่ว่าถ้าจะไปอ่ะ ศึกษาดีอ่าศึกษาแบบว่ารายละเอียดก็ไปดูได้ใน Skolverket นะเพราะว่าเขาจะมีแบบว่ารายละเอียดว่าเราจะต้องมีวิชาไหนบ้างนะกี่หน่วยกิตนะนู่นนี่นั่นนะแล้วก็คือแต่ว่าของไนท์คือแบบว่ามันมันมันไนท์อ่ะคือไนท์เรียนไม่เหมือนเพื่อนนั่นเองนะเรียนไม่เหมือนเพื่อนเพราะไนท์ก็เริ่มจาก förberedande vård นะเพราะว่าแต่ละ kommun คือไม่ได้มีทุก kommun นะเปิดนะอันนี้มันก็คือ แล้วแต่นะแล้วแต่นะคือถ้าเป็นปกติคือเทอมละห้าวิชานะถ้าเป็นแบบว่าเรียนแบบปกตินะคือแต่ว่าต้องจบ grund ก่อนนะต้องจบ grund คือ grund คือแบบว่ามัธยมต้นนั่นเองนะของภาษาสวีเดนและก็สังคมมัธยมต้นก่อนถึงจะไปต่ออ่าเขาเรียกต่อสายอาชีพได้คือแบบ vård och omsorg คือสายอาชีพเนาะก็คือผู้ช่วยพยาบาลนั่นเองนะครับเพื่อนๆขาคือคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะถ้ามีข้อสงสัยใดๆก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะถ้าไหนถ้าไหนรู้หรือว่าไหนมีประสบการณ์ไหนก็จะมาแชร์นะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เจอกันคลิปหน้าค่ะ